สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ อี พี เย็นนี้ครับเรามาลุยกันต่อนะครับกับแบ่งปันพระเครื่องนะครับแบ่งปันพระเครื่อง อี พี นี้นะครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับเดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากรายการพระปิดตรานะครับเปิดโลกนะครับของหลวงปู่ศิลากันก่อนเลยแล้วกันรายการนี้ครับนะนี่ฮะใส่กรอบสวยๆมีเหลือองค์เดียวนะพี่เลขโค้ดเบอร์สิบเก้ามีตะกรุดด้านล่างรายการนี้เนื้อเขียวมรกตหรือเนื้อเขียวโภคทรัพย์ครับรายการนี้มีกำไลข้อมือครับรายการนี้แบ่งปันเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะรายการที่หนึ่งฮะพร้อมจัดส่งครับนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สองครับ รายการที่สองมาเป็นพระปิดตาปลดหนี้ชนะจนรวยล้านล้านครับนี่ฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผิวว่านสบู่เลือดนะครับผสมทองพระธาตุครับนี่ฮะรายการนี้ครับสวยๆเลยนี่ฮะ นี่ครับแบ่งปันให้นะครับพี่ๆนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการ ที่สองครับนี่ฮะลดไม่ได้นะพี่นะราคานี้พิเศษให้แล้วนะครับต่อมารายการที่สามอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์รุ่นนี้จะอยู่ใต้ล่างนะครับรายการนี้ครับนี่ฮะปลดหนี้ชนะจนนะครับพระธาตุพนมครับหลวงปู่ศิลาครับนี่ฮะรายการที่สามนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับนะฮะต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับนะฮะมาเป็นรายการนี้ฮะนะครับกับนะพระอุหรมานนะครับนะหนุมานแผงฤทธิ์หรือสามเพชรน้ำเอกนะครับหลวงปู่ศิลาพุทธาภิเษกครับรายการนี้ครับดูหน้ากล่องครับนี่หลวงปู่ศิลาครับสามเพชรน้ำเอกรายการนี้นะครับด้านหน้าเป็นล็อกเก็ตลายพรางครับด้านหลังฝังหนุมานนะนวะนะครับเลขคุณเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์ครับนี่ครับเลือกได้เลยครับพี่ชายนะครับนะเลือกได้เลยนะพี่นี่ฮะ องค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการที่สี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่ห้า นี่ฮะรายการที่ห้าครับนะฝังนวะเหมือนกันพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบหกด้านหลังนะครับรายการนี้เป็นฉากขาวครับเป็นฉากขาวมุกนะครับนี่ฮะรายการที่ห้านะครับสี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนี่ครับพร้อมกรอบสวยๆเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกรายการนี้เป็นลายเสือครับ นี่ครับด้านหลังรายการนี้จะเป็นเหรียญนวะครับหลังเหรียญนวะเลขคนเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดครับนี่ฮะพระหุรมานนะครับหนุมานแผงฤทธิ์ครับรายการนี้เป็นรายการที่หกนะครับราคาเท่ากันพี่องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นลายเสือครับตอกนอชัดเจนที่นวะนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสองห้าครับนะรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดครับนะสี่ร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดจะเป็นเสมาหลวงพ่อทอนพุทธซ้อนนะครับขออัปเดตให้พี่ๆนิดนึงนะครับเสมานะครับขอแบ่งปันให้พี่คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับเริ่มจากรายการนี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อซาตินครับลงยาขอบนะครับลงยาจีวรซุ้มแดงครับนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะยกคู่นะครับเลขค้นเบอร์สี่สี่เจ็ดครับนะฮะ มีมาให้ยกคู่นะครับนะ รายการที่เก้าครับเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาขอบสองสีครับลงยาจีวรลงยาซุ้มไล่สี องค์นี้เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับรายการที่เก้า ต่อมาครับรายการที่สิบรายการเดียวกันเลยครับรายการที่สิบรายการสีเดียวกันเลยครับนะเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดเก้าเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดเก้าครับพี่ชายรายการที่สิบนะครับนะเลือกได้เลยคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเหลืออยู่เพียงแค่ สองสาม คู่เท่านั้นนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้อัปปาก้าลงยาส้มนะอัปปาก้าลงยาส้มลงยาจีวรครับเลขค้นเบอร์สองสามหนึ่งครับเลขค้นเบอร์สองสามหนึ่งครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์หรือเปล่าพี่นะลงยาจีวรลงยาขอบเขียวซุ้มแดงเขาเรียกว่าลงยาราชาวดีครับรายการนี้เลขค้นเบอร์ห้าห้าหกครับเลขค้นเบอร์เลขห้าห้าหกครับนะครับจับคู่ได้เลยพี่ชายเสมานะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับนี่ฮะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเริ่มจากรายการที่สิบสามกันก่อนเลยแล้วกัน มาลุยกันต่อนะครับรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามขอนำเสนอนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับปลดหนี้ชนะจนครับรายการที่สิบสามครับรายการนี้ฮะนี่ฮะเลขค้นเบอร์สามหนึ่งศูนย์นะครับเลขค้นเบอร์สามหนึ่งศูนย์ครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสองครับรายการนี้ครับเสมาหลวงปู่ทวดเนื้อทองทิพย์โบราณเถินครับเลขค้นเบอร์สี่สองเจ็ดครับเลขค้นเบอร์สี่สองเจ็ดครับนี่ฮะรายการที่สิบสองนะครับเอ้ยรายการที่สิบสี่นะครับโทษทีพี่เป็นไง เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้โทษทีพี่เมื่อกี้สิบสามนะครับนะรายการที่สิบสี่นะฮะนี่ฮะรายการที่สิบสี่เลขค้นเบอร์สี่สองเจ็ดนะครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบห้ารายการที่สิบห้ามาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับองค์นี้จะเป็นเลขค้นเบอร์สามห้าแปดนะครับสาม ห้าแปดนะครับนี่ฮะรายการที่สามร้อยนะครับ นะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับสิบหกรายการนี้ครับเลขค้นเบอร์หกศูนย์สาม สิบหกเลขค้นเบอร์หกศูนย์สามครับเหรียญแม่ทัพนะครับลังลายเซ็นครับนี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดเลขค้นเบอร์เก้าสิบสี่ครับสิบเจ็ดเลขค้นเบอร์เก้าสิบสี่ครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับสามร้อยบาทที่ในการพี่นะจับคู่ลดให้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาครับนะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับสิบแปดเป็นเสมาลงยาครับได้มาหนึ่งองค์ครับวันนี้เสมาลงยานะครับเนื้อทองยอดพระธาตุลงยาม่วงสีแห่งมหาอำนาจครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดเลขค้นเบอร์สองสามสี่เลขเรียงด้วยสองสามสี่เลขเรียงด้วยพี่ชายรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับสิบเก้านะครับขอมาเป็นกล่องแดงครับนะสิบเก้าขอมาเป็นกล่องแดงครับพระหุรมานนะครับกล่องแดงรุ่นประสบการณ์นะครับนะรุ่นรองประสบการณ์นะครับรายการที่สิบเก้านะครับมาเป็นพระผงแช่น้ำมนต์ครับมาเป็นพระผงพระหุรมานแช่น้ำมนต์แม่ทัพภาคที่สองครับรายการนี้ครับนะเอาไปวิชัยนะฮะมีเลขโค้ดดูด้านล่างนะครับพระผงแช่น้ำมนต์พี่นะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทราคาเดิมนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบอีกหนึ่งองค์ครับพี่ชายนะครับผงแช่น้ำมนต์ครับเรียบโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขเจ็ดสองสามพี่นะครับมีพลายเงินและพลายทองนะกรอบพลายทองนี่กรอบพลายเงินครับลองเลือกกันดูพี่นะครับนะชอบถูกใจรายการไหนครับนี่ นะครับนี่สวยๆเลยนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับนะรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้อีกหนึ่งองค์ครับพี่ชายเลขค้นเบอร์นะพอเห็นอยู่นะนี่ฮะ นี่ครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับอย่างนี้สวยๆพี่ชายจีวรแน่นๆเลยนะครับนี่ฮะ นะครับแช่น้ำมนต์นะครับในพิธีวิทาพิเศษเลยนะครับพระผงนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองนะครับผมได้ลูกอมนะครับนะได้ลูกอมข้าวอ่าก้นบาทนะครับนะฮะได้มาประมาณ สามสี่ ชุดนะมาอีกนะฮะมาอีกนะครับนะใครจะรับแจ้งได้นะครับนะฮะ นี่ฮะ นะครับใครจะรับแจ้งได้นะครับนะนี่องค์ละอ่าสองร้อยเอ้ยสามร้อยสองร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วกันพี่นะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทครับแจ้งได้นะครับ นะฮะ ชุดนี้ได้มาเบาหน่อยนะฮะ สองร้อยให้บาทพร้อมจะส่งครับยกคู่ได้นะฮะคู่สี่ร้อย นะครับนะ ได้มาแค่สามองค์นะพี่นะชุดนี้นะ นะครับแบ่งปันเบาพี่ใครยังไม่ได้นะครับมานะครับวันนี้มีก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาได้นะครับอ่าส่วนนะครับลุ้นนะครับนะอ่าพระผงลุ้นเนี่ยยังพอมีอยู่นะนะครับปลดหนี้นะตัวรุ่นแรกนะครับยังพอมีอยู่ประมาณอ่าห้าหกคู่นะครับทักมาได้ครับคู่ละสามร้อยบาทได้สององค์นะครับนะตอนนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ